สวัสดีครับผมบอยครับบอยอยู่ที่ Ford Auto Gallery นะครับ รถที่บอยจะมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมนะครับก็จะเป็นตัว Ford Everest นะครับ ขับ 2 นะครับราคาอยู่ที่ 1,599,000 บาทนะครับ ก็ตัวนี้นะครับพิเศษนะครับแต่งรถให้ลูกค้านะครับค่อนข้างที่จะเรียกว่าครบเลยทีเดียวเลยครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าสิ่งที่บอยแต่งให้ลูกค้านะครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มจากด้านข้างนี้นะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับเราได้ทำการเปลี่ยนไฟให้ใหม่นะครับเป็นไฟแบบ มัสแตงนะครับตัวนี้ก็จะมีครีบ3ครีบนะครับแล้วก็ไฟวงแหวนนะครับและพิเศษนะครับคือเพิ่มไฟสีแดงนะครับใน ข้างในนะครับที่ลูกแก้วให้ลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับจะเป็น2 step นะครับผม ตัวของไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟตัดหมอกสีใหม่นะครับเป็นสีเหลืองนะครับผมเหลืองตัวนี้จะเป็นเหมือนกับตัวสไตล์เมืองนอกเลยนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งด้านหน้านะครับเป็นของวิกเตอร์นะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับ จะเป็นชุดกันชนหน้านะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับตัดขอบกับสีเทานะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้ามามัสแตงนะครับพร้อมไฟ LED 3 จุดนะครับ แล้วก็จะมีตัวอะคริลิกนะครับด้านบนนะครับเป็น โครเมียมนะครับ ส่วนฝั่งขวาที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับตัวนี้นะครับบอยเปิดไฟเลี้ยวลูกค้าดูนะครับว่าเวลาบอยเปิดไฟเลี้ยวแล้วนะครับตัวไฟจะวิ่งลักษณะไหนนะครับ ก็อย่างที่ลูกค้าเห็นนะครับตัวครีบฉลามนะครับก็จะเป็นจากสีขาวจะเป็นสีส้มนะครับแล้วก็ไฟวิ่งกลางวันนะครับจะเป็นสีส้มด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ มาในส่วนด้านล่างนะครับไฟด้านล่างนะครับตัว ขอบนะครับก็จะเป็นสีส้มนะครับกระพริบอยู่นะฮะตัวนี้ เดี๋ยวมาดู ล้อนะครับ ตัวนี้นะครับล้อจะเป็นล้อ Fuel นะครับขนาด20 นิ้วนะครับผมพร้อมกับ ยางของ BF นะครับเป็นไซส์275 55 R20 นะครับตัวนี้ก็ล้อเป็นล้อ Fuel Vapor นะครับก็ค่อนข้างที่จะนิยมในกลุ่มของ Everest นะครับตัวนี้ แต่ลูกค้าสามารถที่จะคุยกันได้นะครับเรื่องลายล้อนะครับคุยกับบอยได้นะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับตัวแก้มข้างกระจกมองข้างมือเปิดนะครับปกติจะเป็นสีโครเมียมนะครับตัวนี้ทำการครอบสีดำนะครับให้รถสีดำทั้งคันนะครับ ตัวบันไดข้างจะมีมาอยู่แล้วนะครับด้านบนก็จะมีหลังคามาให้นะครับฟิล์มติดเพิ่มนะครับเป็นฟิล์ม 60% นะครับผม ที่ลูกค้าเห็นสีขาวๆนี้อยู่นะครับตรงนี้เป็นสติ๊กเกอร์กันรอยนะครับอันนี้ยังไม่ได้แกะออกนะครับผม มาใส่กันสาดลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็มาในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะมีติดสติ๊กเกอร์สีเทานะครับเอเวอเรสต์นะครับ พร้อมกับกันรอยฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้ เดี๋ยวบอยให้ดูมุมกว้างนะครับ ในส่วนของมุมกว้างนะครับตัวไฟท้ายนะครับเป็น GLC นะครับ GLC ไฟวิ่งนะครับ LED วิ่งนะครับเป็นไฟเลี้ยวนะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้เป็นโคมดำนะครับผมเวลาเปิดก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สีแดง LED สวยงามนะครับ ก็กำลังนิยมนะครับของ Everest ไฟท้ายตัวท้ายก็เหมือนกัน นะครับ ก็สี ตัวท้ายก็เป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้ เป็น LED เหมือนกันนะครับ ชุด กันชนนะครับ เป็นกันชนวิกเตอร์นะครับด้านหลังนะครับ จะเป็นสีเทาแล้วก็พร้อมท่อนะครับ หลอกนะครับสีรูนะครับ สี่ปลายท่อนะครับ ค่าท้ายนะครับ จะเป็นค่าท้ายมีไฟนะครับ ตอนเบรกก็จะมีสีแดงตอนถอยจะเป็นสีขาวครับ ตอนนี้ไม่ติดนะครับขับปกติจะไม่มีไฟยางตานะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้ จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ พร้อมกับตัว เซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับ แล้วก็ฝาท้ายนะครับ เป็นแบบไฟฟ้านะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ลูกค้าหลายท่านนะครับ ถามมาว่าไอ้ฝาท้ายตัวนี้เวลาปิดนะครับ มันจะหนีบไหมนะครับ ถ้ามีเด็กยืนอยู่นะครับ บอกเลยว่า หนีบครับล้อเล่นนะครับ หนีบนิดเดียวนะครับ แต่ก็เด้งขึ้นไปครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้นะครับ มือบอยนะครับ เขินนิดนึงครับ แล้วก็ เด้งขึ้นครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ตรงนี้เรามีระบบป้องกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ตัว เบาะนะครับ สามารถพับราบได้นะครับ ตัวแถว3ก็ จะเป็นพับไฟฟ้านะครับผม ที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวบอกให้มาดูด้านในนะครับ กุญแจนะครับ เป็นกุญแจ keyless นะครับ เป็นแบบ push start นะครับ ตัวนี้ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผม คู่หน้านะครับ พร้อมกับ scuff plate แบบมีไฟนะครับ อันนี้เพิ่มเติมจะมี scuff plate ธรรมดาให้ด้วยนะครับผม ตัวไฟหน้านะครับ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ พร้อมปรับสูงต่ำด้วย manual นะครับผมมีปุ่มเปิดฝาท้ายตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็สวิตช์เปิดไฟตัดหมอกนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับ ระบบรักษารถอยู่เลนมีให้นะครับ cruise control รักษาระยะห่างนะครับ คอนโซลหุ้มหนังนะครับ ตัวนี้เรามีให้ครบเลยนะครับ กระจกตัดแสงอัตโนมัติพร้อมช่องเสียบ USB นะครับ ตัวนี้ นะครับ ระบบโทรออกฉุกเฉิน 169 ในกรณีรถเกิดอุบัติเหตุนะครับแอร์แบ็กทำงานนะครับ ลูกค้าไปคนเดินทางคนเดียวนี่ save ความปลอดภัยเราค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เกียร์นะครับ เกียร์ 10 speed นะครับ แล้วก็ระบบต่างๆนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ ตัวระบบช่วยจอดเทียบข้างนะครับ ระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ มีให้แอร์อุณหภูมิแยกซ้ายขวานะครับ ไม่ต้องมีปัญหาในเรื่องของ แย่งแอร์กันนะครับ ฉันร้อนเธอหนาวอะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับ แยกกันไป นะครับ ตัว หลังคานะครับ ก็จะเป็นหลังคาสลูปนะครับ สามารถเปิดได้นะครับ ตัวนี้ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับรถ Ford นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามบอยได้นะครับเบอร์บอยก็086นะครับ3232518นะครับหรือ ID Line บอยนะครับก็ sirimongkol นะครับ สำหรับวันนี้นะครับบอยขอฝากคลิปคันนี้ไว้ด้วยครับ Everest ตัว Titanum Plus ขับเคลื่อน2ล้อนะครับราคา 1,599,000 บาทนะครับถ้าลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นดีๆนะครับอยากได้ออปชั่นแบบไหนนะครับโทรมาสอบถามบอยได้นะครับและตอนนี้นะครับพิเศษนะครับ ลดราคาจาก1,599 เหลือ1,499นะครับผม และยังมีชุดแต่งให้ด้วยนะครับแต่ว่าชุดแต่งแบบไหนเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนะครับในเงื่อนไขนะครับ สวัสดีนะครับบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ